สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เป็นประกาศรวมทุกสายงานจาก 10 บริษัทชั้นนำวุฒิปวส ถึงป.ตรีปฏิบัติงานชลบุรีค่ะ จะมีตำแหน่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลย 1. บริษัทเกียรติทยากรเมททัลจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่เขียนแบบ ถอดแบบ ปฏิบัติงานชลบุรี รายได้ 17,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรี ประสบการณ์ 1-3 ปีค่ะ 2. บริษัท YCC Auto Center จำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่ธุรการ ปฏิบัติงานชลบุรี รายได้ 10,000 ถึง 15,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรี 3. บริษัท PD House International จำกัด รับสมัครโฟร์แมนควบคุมงานก่อสร้างบ้าน ปฏิบัติงานชลบุรี รายได้ 19,000 ถึง 22,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรี 4. Ford Management รับสมัครเซลล์ ปฏิบัติงานชลบุรีบางละมุง รายได้ 15,000 ถึง 27,000 บาท วุฒิป.ตรี 5. บริษัทหลุยผลิตภัณฑ์กาวเทปจำกัด รับสมัครวิศวกรซ่อมบำรุงไฟฟ้า ปฏิบัติงานชลบุรี รายได้ 17,000 บาทขึ้นไป วุฒิป.ตรีขึ้นไป ประสบการณ์ 1 ปีขึ้นไปค่ะ 6. บริษัทกัมพูวัฒน์จำกัด รับสมัคร Welding Engineer ปฏิบัติงานชลบุรีศรีราชา รายได้ 20,000 ถึง 30,000 บาท วุฒิป.ตรี ประสบการณ์ 3-4 ปีค่ะ 7. Enterprise Network Technology รับสมัคร Warehouse Supervisor ปฏิบัติงานชลบุรีบ้านบึง รายได้ 10,000 ถึง 18,000 บาท วุฒิปวส ขึ้นไป ประสบการณ์ 1 ปีขึ้นไป 8. บริษัท U-Life Property Management จำกัด รับสมัครผู้จัดการอาคารและหมู่บ้าน ปฏิบัติงานชลบุรี รายได้ 17,000 ถึง 35,000 บาท วุฒิป.ตรีถึงป.โท ประสบการณ์ 1-5 ปีค่ะ 9. บริษัทมนทานสปอร์ตจำกัด รับสมัครโปรแกรมเมอร์ ปฏิบัติงานชลบุรีศรีราชา รายได้สามารถต่อรองได้ วุฒิป.ตรีถึงป.โท ประสบการณ์ 2-5 ปีค่ะ และ 10 บริษัทวัฒนพันธ์แพคเกจจิ้งซิสเต็มจำกัด รับสมัครช่างซ่อมบำรุง ปฏิบัติงานชลบุรีศรีราชา รายได้ 12,000 ถึง 15,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ค่ะ ทุกท่านสามารถดูประกาศงานเพิ่มเติม และสมัครงานออนไลน์ได้ ตามลิงก์ที่แนบอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเรซูเม่สมัครงาน สามารถสมัครกับ JOBBKK ได้ ตามลิงก์ที่แนบด้านล่างเช่นกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการงานด่วน พร้อมสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที อย่าลืมกดปุ่มต้องการงานด่วนในหน้าเรซูเม่ที่คุณสมัครกับ JOBBKK ด้วยนะคะ เพราะหลังจากกดปุ่มนี้แล้ว เรซูเม่ของคุณจะมีสถานะต้องการงานด่วน ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเห็นถึงความพร้อมในการสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที ช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณได้งานเร็วขึ้น เพราะจากสถิติแล้ว ผู้ประกอบการมีความต้องการผู้สมัครที่พร้อมสัมภาษณ์และพร้อมเริ่มงานได้ทันที สูงถึง95%เลยทีเดียวค่ะ แต่สถานะต้องการงานด่วนจะมีอายุ 7 วันเท่านั้น คุณสามารถกลับมากดสถานะต้องการงานด่วนได้อีกครั้ง หลังจากหมดอายุนะคะ สามารถติดตามงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK ได้ทาง YouTube jobbkk.com ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ และถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook Fanpage jobbkk.com หรือ Line Official @jobbkk.com อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ